เพิ่นบอกว่ายุคสมัย 2005 วัดก็มีแต่หลวงตา พอให้เจ้าได้เฝ้าอยู่ อาศัยยาคูยาซา พระหนุ่มๆ แน่นๆ ทั้งเณรน้อยบ่ค่อยมีซุมื้อนี้ อาศัยพระบวชใหม่บ่ได้จักเนาะ กี่มื้อเพิ่นสึกออกลาศีล ฟ้าวนำการนำงาน ย้านแต่เงินบ่พอใช้ นี่นะแม่ใหญ่ ถืกคำหมอลำเพิ่นลำอยู่เด้เนาะ อาศัยโยมก็บ่ไปกินทาน เพิ่นบ่เหลื่อมใสหลวงตาเฒ่าก็พอมีอยู่บ้างแน่ ส่วนหลวงตาแก่ๆ ก็ควรมองเบิ่งข้างว่าไทบ้านเป็นจั่งใด ให้ยับมาใส่กัน ให้พอกันอยู่ได้ ให้สืบต่อศาสนัง อย่าสิหวังอดิเรกลาภและผลได้ทนค้ำ เว้าพื้นเฮาสมัยนี้ คนเฮาสมัยนี้มีให้เห็นจนเป็นข่าว พากันแตกยาวๆ ได้ยินข่าวพระบอกไป หวยนั่นฟ้าวแล่นหา บ่หัวซาพระวัดบ้าน เวลาเป็นบุญเป็นงาน เปิดเครื่องเอิ้นอยู่ว่อนๆ ตีระฆังก็บ่เห็น ตีกลองเพลก็บ่ฟ้าว เที่ยวไปเฝ้าพระอยู่ดอน นี่แหละเพิ่นบอกว่านะครับ มันเป็นภาพสะท้อนว่าโยมห่วงแต่นำหวย คนหวังรวยแต่นำเบอร์ เพิ่นผู้เธอแฮ่งเป็นฮ้าย เหลียวเห็นหยังก็ให้ทาย เหลียวเห็นหยังก็ส่งใบ้ เว้าเป็นในๆ แนวบ่เว้าความเก่า หนทางเที่ยวไปเล่าแปนพอปานกับเดิ่นบ้าน ส่วนว่าพระอยู่วัดบ้าน แนวสันข้าวก็บ่มี ผู้ได้สันของดีแม่นผู้ปักกลดถ่า เพิ่นว่าอยู่หัวนาพ่อเฒ่าจ้อย ผู้ใดไปเพิ่นก็ปล่อย เลขสองตัวอยู่ข้างบนล่างโต๊ดเต็ง ผู้ดวงเฮงก็ดีด้วย ผู้ดวงซวยก็ทุกข์ต่อ ส่วนหลวงพ่ออยู่วัดบ้านสันมาม่าถ่าแต่โยมนั่น ความร้องความลำเพิ่นก็ลำถืกปานหยังเนาะใหญ่เนาะ เอากดไลค์กดแชร์แม่ใหญ่นะครับ ถ้าฟังแล้วของดีมีประโยชน์ <laughs> ถ้าเว้าแล้วมันมีประโยชน์เนาะ กดไลค์กดแชร์กันเด้อ